เคยไหม โตมาด้วยกัน กินข้าวโต๊ะเดียวกัน นอนห้องเดียวกัน ร้องไห้พร้อมกัน แต่วันหนึ่ง กลับไม่รู้เลยว่า เขาคิดอะไรอยู่ เคยไหม ไม่เคยทะเลาะรุนแรง ไม่เคยด่ากันตรงๆ แต่กลับห่างกันเงียบๆ เหมือนมีบางอย่างค่อยๆ ดึงออกจากกันทีละนิด บางครั้ง ความสัมพันธ์พี่น้องไม่ได้พังเพราะเรื่องใหญ่ แต่มันค่อยๆ ตาย เพราะไม่มีใครรักษามันไว้ หลายคนคิดว่า พี่น้องยังไงก็เป็นพี่น้อง เลือดยังไงก็ข้นกว่าน้ำ แต่ความจริงในชีวิตปัจจุบันคือ ความเป็นพี่น้องไม่ใช่ระบบอัตโนมัติ มันต้องการความเข้าใจ การปรับตัว และการเติบโตไปพร้อมกัน คลิปนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อโทษใคร ไม่ได้ทำมาเพื่อให้คุณเจ็บ แต่ทำมาเพื่อให้คุณเข้าใจ และถ้าทำได้อาจช่วยให้ความสัมพันธ์ที่กำลังห่าง ไม่ต้องหายไปตลอดกาล วันนี้เราจะค่อยๆ แกะทีละชั้น ว่าทำไมพี่น้องจำนวนมาก ถึงกลายเป็นคนแปลกหน้ากัน ทั้งที่เคยใกล้กันที่สุดในชีวิต บทที่หนึ่งเราไม่ได้โตขึ้นพร้อมกัน เราแค่โตขึ้นข้างๆกัน ตอนเด็กๆ พี่น้องแทบไม่ต้องพยายามเข้าใจกัน เพราะชีวิตมันเหมือนกันเกือบหมด ตารางเวลาเดียวกัน กฎบ้านเดียวกัน ความฝันยังไม่ชัด โลกยังเล็ก และปัญหายังไม่ซับซ้อน แต่เมื่อโตขึ้น สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องทุกคู่คือ เราเริ่มใช้ชีวิตคนละโลก บางคนโตมาเป็นคนสู้ บางคนโตมาเป็นคนถอย บางคนเชื่อในความมั่นคง บางคนเชื่อในอิสระ ปัญหาคือ เราไม่รู้ตัวว่า โลกของเราเปลี่ยนเร็วกว่าความเข้าใจที่มีต่อกัน จากคนที่เคยเข้าใจกันโดยไม่ต้องอธิบาย กลายเป็นคนที่อธิบายยังไง เขาก็ไม่เข้าใจ พี่น้องไม่ได้ห่างกันเพราะไม่รัก แต่เพราะโตขึ้น โดยไม่รู้วิธีอัปเดตความสัมพันธ์ หลายครอบครัวพังตรงจุดนี้ ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะคิดว่าไม่ต้องปรับ เรายังคาดหวังให้เขาเป็นเหมือนเดิม ทั้งที่เขาเจอโลกอีกแบบ แบกภาระอีกชนิด และคิดไม่เหมือนเดิมแล้ว ยิ่งโตยิ่งมีบทบาทใหม่ในชีวิต ลูก พ่อแม่ คู่ชีวิต งาน เงิน ความรับผิดชอบ พี่น้องจึงค่อยๆ เลื่อนลำดับความสำคัญจากคนสำคัญที่สุด กลายเป็นคนที่ไว้ที่หลัง ไม่ใช่เพราะไม่แคร์ แต่เพราะพลังชีวิตมีจำกัด และเมื่อไม่มีใครพูดความจริงออกมา ความเงียบจึงทำหน้าที่แทน แทนความคิดถึง แทนความน้อยใจ แทนคำว่าทำไมเราไม่เหมือนเดิม บางครอบครัวไม่ได้แตก แต่ค่อยๆหายไปจากชีวิตกัน โดยไม่มีใครตั้งใจ บทนี้ไม่ได้บอกว่าใครผิด แต่กำลังบอกคุณว่า ถ้าความสัมพันธ์พี่น้องกำลังห่าง มันมีเหตุผลของมัน และเหตุผลนั้นเข้าใจได้
บทที่สอง เมื่อความรักของพ่อแม่ กลายเป็นการเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัว ไม่มีพ่อแม่คนไหน ตั้งใจทำให้ลูกเกลียดกัน ไม่มีใครตื่นเช้ามาและคิดว่า วันนี้เราจะทำให้พี่กับน้องห่างกันดีกว่า แต่ความจริงที่เกิดขึ้นในหลายครอบครัวคือ ความรักที่ไม่เท่ากันในวิธีแสดงออกกำลังค่อยๆสร้างรอยร้าว โดยไม่มีใครตั้งใจ พี่น้องไม่ได้แข่งกันเอง แต่ถูกจับให้แข่งโดยคนที่รักเขาที่สุด ตอนเด็กๆ คำพูดอย่างเช่น ดูพี่เขาสิ ทำไมไม่ทำบ้าง น้องยังเล็กต้องเข้าใจน้องหน่อย พี่ต้องเสียสละนะ ฟังดูเหมือนคำสอนธรรมดา แต่ในใจของเด็กมันถูกแปลความหมายว่า คนหนึ่งต้องเก่ง ต้องอดทน อีกคนได้รับการปกป้อง ได้รับข้อยกเว้น เมื่อเวลาผ่านไป บทบาทนี้ไม่ได้หายไป แต่มันฝังลึกในตัวตน พี่โตมาแบบรู้สึกว่า ฉันต้องทำให้ได้เสมอถึงจะมีคุณค่า น้องโตมาแบบรู้สึกว่า ไม่ว่าฉันจะพลาดแค่ไหน ก็ยังมีคนคอยช่วย พ่อแม่รักลูกเท่ากัน แต่เด็กรับรู้ไม่เท่ากัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความรู้สึกที่ไม่เคยพูดออกมา ความอิจฉาที่รู้สึกผิด ความน้อยใจที่ไม่มีสิทธิ์พูด ความกดดันที่ต้องแบก และความเงียบที่เลือกเก็บไว้ เมื่อโตขึ้น พี่น้องไม่ได้มองกันแบบเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่แค่พี่ ไม่ใช่แค่น้อง แต่เป็นคนที่เคยได้มากกว่า กับคนที่ต้องพยายามมากกว่า พี่น้องบางคู่ไม่ได้โกรธกัน แต่โกรธอดีตที่ไม่มีใครอธิบายให้เข้าใจ ในวัยผู้ใหญ่ ความรู้สึกเหล่านี้จะไม่แสดงออกตรงๆ มันจะมาในรูปแบบอื่นแทน เช่น ไม่อยากคุยเรื่องความสำเร็จ ไม่อยากเล่าเรื่องชีวิต ไม่อยากขอความช่วยเหลือ หรือไม่อยากเจอกันบ่อยเกินไป ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะทุกครั้งที่เจอ มันไปแตะปมเดิมโดยไม่รู้ตัว และเมื่อไม่มีใครกล้าพูดว่า จริงๆ ฉันรู้สึกยังไงในวันนั้น ความเข้าใจจึงไม่เคยเกิด พี่น้องหลายคู่ไม่ได้ห่างกันเพราะปัจจุบัน แต่ยังติดอยู่กับบทบาทในอดีตที่ไม่เคยถูกปลดออก บทที่ สาม เงิน ความรับผิดชอบ และคำถามเงียบๆว่า ทำไมเป็นฉันเสมอ ตอนยังเด็ก พี่น้องทะเลาะกันเรื่องของเล่น เรื่องขนม เรื่องพื้นที่เล็กๆในบ้าน แต่พอโตเป็นผู้ใหญ่ สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์พัง ไม่ใช่ของเล่น แต่คือภาระชีวิต พี่น้องไม่ได้ห่างกันเพราะเงิน แต่เพราะความรู้สึกว่า เงินและภาระ ตกอยู่ที่ใครคนเดิมเสมอ เมื่อพ่อแม่เริ่มแก่ เมื่อบ้านต้องใช้เงิน เมื่อมีคนต้องดูแล คำถามหนึ่งจะค่อยๆโผล่ขึ้นมาในใจ แล้วใครควรรับผิดชอบมากกว่า บนกระดาษทุกคนคือพี่น้องเท่ากัน แต่ในชีวิตจริง ความพร้อมของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนมีงานมั่นคง บางคนยังเอาตัวไม่รอด บางคนมีครอบครัวให้ดูแล บางคนยังโสด และโดยไม่ต้องประชุม โดยไม่ต้องตกลง ภาระมักจะไปตกอยู่กับคนเดิม คนที่ดูเหมือนจะไหว คนที่ดูเหมือนจะมีมากกว่า คนที่ไม่พูดไม่บ่น ความเงียบไม่ได้แปลว่ายอม มันแปลว่ากำลังสะสม คนที่แบกจะเริ่มถามตัวเองเงียบๆว่า ทำไมฉันต้องเป็นคนจัดการ ทำไมฉันต้องโอนเงิน ทำไมฉันต้องลางาน แล้วคนอื่นล่ะ ในขณะเดียวกัน คนที่แบกน้อยกว่า อาจคิดว่า ก็เขาไม่เคยบอกว่าไม่ไหว ก็เขาดูจัดการได้ดี ก็เขาไม่ได้เดือดร้อนนี่ และตรงนี้แหละที่ความเข้าใจเริ่มแยกคนละทาง พี่น้องไม่เคยทะเลาะกันตรงๆ แต่เริ่มตัดกันในใจจากคำว่าครอบครัว เป็นคำว่าภาระ เมื่อเงินเข้ามาเกี่ยว ความรักจะถูกทดสอบหนักที่สุด เพราะเงินไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือเวลา พลังชีวิต และความเสียสละ และเมื่อไม่มีการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ความน้อยใจจะเปลี่ยนรูปเป็น ความห่าง ความเฉย หรือความประชดแบบเงียบๆ หลายคนไม่ได้โกรธพี่น้อง แต่โกรธความรู้สึกว่า ฉันเสียสละมากกว่า แต่ไม่มีใครเห็น พี่น้องบางคู่ไม่ได้แตกเพราะเงิน แต่แตกเพราะไม่มีใครกล้าพูดความจริง ก่อนที่ใจจะพัง บทที่ สี่ เมื่อคู่ชีวิตและครอบครัวใหม่ กลายเป็นเส้นแบ่งที่มองไม่เห็น มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต ที่เราจะต้องเลือกโดยไม่ตั้งใจ เลือกโดยไม่ได้พูดออกมา แต่ใจเลือกไปแล้ว วันที่คุณมีครอบครัวใหม่ คุณไม่ได้ทิ้งพี่น้อง แต่คุณไม่มีพลังพอจะรักษาความใกล้แบบเดิมไว้ เมื่อแต่งงาน เมื่อมีลูก เมื่อมีบ้าน ชีวิตจะไม่ได้หมุนรอบตัวเราอีกต่อไป ต้องคิดถึงคนใหม่ในชีวิตก่อน แม้จะไม่ตั้งใจ พี่น้องก็ถูกเลื่อนลงมาอีกหนึ่งลำดับ ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะความรับผิดชอบมันเปลี่ยนทิศทางของพลังใจทั้งหมด และตรงนี้เอง ความคาดหวังของพี่น้องจะเริ่มไม่ตรงกัน คนหนึ่งอาจคิดว่า ยังไงเราก็เป็นพี่น้องกัน ต้องช่วยกันเหมือนเดิม แต่อีกคนคิดว่า ตอนนี้ฉันต้องปกป้องครอบครัวของฉันก่อน ไม่มีใครผิด แต่ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกแล้ว สิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นคือ เมื่อมีคนนอกเข้ามาในระบบครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิต ลูกสะใภ้ลูกเขย มุมมองใหม่จะถูกใส่เข้ามาโดยอัตโนมัติ คำพูดธรรมดาอาจถูกแปลว่า ล้ำเส้น ความหวังดีอาจถูกแปลว่า ก้าวก่าย พี่น้องไม่ได้เปลี่ยน แต่ขอบเขตเปลี่ยน และไม่มีใครสอนเราว่าควรวางมันไว้ตรงไหน หลายครอบครัวเริ่มตึง เพราะยังใช้กติกาแบบเดิมกับชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้ว เคยคุยได้ทุกเรื่อง กลายเป็นต้องคิดก่อนพูด เคยช่วยได้ทุกอย่าง กลายเป็นต้องขออนุญาตใครบางคน และถ้าไม่มีการปรับตัว ความอึดอัดจะสะสม จนกลายเป็นระยะถาวร ความเงียบหลังแต่งงาน ไม่ใช่เพราะไม่อยากคุย แต่เพราะไม่รู้จะคุยในฐานะอะไรดี บางคนเลือกถอยเพื่อไม่ให้มีปัญหา บางคนเลือกเงียบเพื่อรักษาสันติ แต่การถอยและการเงียบ ถ้านานเกินไป มันจะกลายเป็นระยะถาวร บทที่ ห้า คำพูดเล็กๆ ความทรงจำเก่าๆ และแผลใจที่ไม่เคยหาย บางความเจ็บ ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ใหญ่ ไม่ได้เกิดจากการทะเลาะรุนแรง แต่เกิดจากคำพูดสั้นๆ ในวันที่เราอ่อนแอที่สุด พี่น้องหลายคู่ไม่ได้จำว่าใครทำอะไรให้ แต่จำว่ารู้สึกยังไงในวันนั้น
ตอนเด็ก เรายังไม่รู้จักแยกแยะ ว่าอะไรคือการล้อเลียน อะไรคือการดูถูก อะไรคือการพูดเพราะเหนื่อย แต่สมองเด็กจะจดจำความรู้สึกแม่นกว่าคำอธิบาย ประโยคอย่างเช่น ทำไมโง่อย่างนี้ แค่นี้ก็ทำไม่ได้ ไม่ต้องยุ่ง เดี๋ยวพี่จัดการเอง อาจถูกลืมไปแล้วสำหรับคนพูด แต่สำหรับคนฟัง มันกลายเป็นเสียงในหัวที่ดังซ้ำไปอีกหลายปี คนพูดพูดครั้งเดียว แต่คนฟังใช้ชีวิตทั้งชีวิตกับมัน เมื่อโตขึ้น บาดแผลเหล่านี้ไม่หายไป มันแค่เปลี่ยนรูปแบบ จากความเสียใจ กลายเป็นความระวัง จากความอยากใกล้ กลายเป็นการเว้นระยะ พี่น้องหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมถึงไม่อยากคุย ไม่อยากโทร ไม่อยากเจอกันนานๆ ทั้งที่ไม่มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นเลย ความห่างบางอย่างไม่ใช่การตัดสินใจ แต่มันคือกลไกป้องกันตัว ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อครอบครัวมีบทบาทชัดเจน เช่น คนเก่ง คนอ่อนแอ คนพึ่งพาได้ คนต้องดูแล บาดแผลจะถูกตอกย้ำซ้ำๆ โดยไม่ต้องมีใครตั้งใจ คนหนึ่งโตมากับความรู้สึกว่า ฉันต้องเก่งถึงจะมีค่า อีกคนโตมากับความรู้สึกว่า ไม่ว่าฉันจะพยายามแค่ไหน ก็ไม่เคยดีพอ และเมื่อคนที่มีแผลต้องกลับมาอยู่ใกล้แผลเดิม ร่างกายจะสั่งให้ถอย โดยไม่ต้องใช้เหตุผล บางคนไม่ได้เกลียดพี่น้อง แต่เกลียดตัวเองเวลาที่อยู่ใกล้เขา เพราะทุกครั้งที่เจอ มันเหมือนถูกพากลับไปเป็นเด็กคนนั้นอีกครั้ง เด็กที่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าตอบโต้ และไม่มีใครปกป้อง การเว้นระยะจึงเป็นทางรอดเดียวที่เขารู้จัก
บทที่ หก เมื่อความเงียบกลายเป็นเรื่องปกติ และความห่างกลายเป็นนิสัย ความสัมพันธ์จำนวนมากไม่ได้จบด้วยการทะเลาะ ไม่ได้จบด้วยคำพูดแรงๆ แต่มันจบด้วยความเงียบ บางความสัมพันธ์ไม่ได้จบ แต่ถูกปล่อยให้ไม่มีต่อ ตอนแรกเราแค่ไม่โทร เพราะยุ่ง เพราะเหนื่อย เพราะคิดว่าเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้ จากวันกลายเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์กลายเป็นเดือน จากเดือนกลายเป็นปี และวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่า ไม่โทรก็ไม่เป็นไรแล้ว ไม่ใช่เพราะไม่คิดถึง แต่เพราะใจปรับตัวเข้ากับระยะห่างได้แล้ว มนุษย์ไม่ชินกับความเจ็บ แต่ชินกับความเงียบได้เสมอ
ในโลกผู้ใหญ่ ความเงียบดูสุภาพ ดูไม่สร้างปัญหา ดูเหมือนเป็นทางออกที่ปลอดภัย แต่ความเงียบมีราคาที่ต้องจ่าย คือความคุ้นเคยจะหายไป เรื่องเล็กๆในชีวิต เราไม่รู้จะเล่าให้ใครฟัง ข่าวดี ข่าวร้าย เราเลือกเล่าให้คนอื่นแทน โดยไม่รู้ตัว พี่น้องค่อยๆ หลุดออกจากวงชีวิตของกันและกัน เราไม่ได้เลิกเป็นพี่น้อง แต่เราเลิกเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กัน เมื่อเวลาผ่านไป การกลับไปคุยกลับยากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะไม่อยาก แต่เพราะไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เริ่มยังไงดี ในเมื่อเราพลาดกันมานาน และยิ่งนาน ความเงียบจะยิ่งดูเป็นเรื่องปกติ บางครั้ง สิ่งที่ทำให้พี่น้องห่างกันที่สุด ไม่ใช่ปัญหา แต่คือการที่ไม่มีใครคิดว่ามันยังสำคัญพอจะพูด ความห่างที่เคยเป็นแค่ระยะ กลายเป็นตัวตนใหม่ของความสัมพันธ์ เราเริ่มนิยามกันใหม่ว่า ก็เป็นพี่น้องที่ไม่ค่อยได้คุยกัน และประโยคนี้ฟังดูธรรมดา แต่จริงๆแล้ว มันคือการยอมรับว่า เราไม่ได้ใกล้เหมือนเดิมอีกแล้ว
บทที่ เจ็ด ควรรักษาความสัมพันธ์พี่น้องไว้ หรือยอมรับว่าบางความห่างไม่ใช่ความผิด เมื่อมาถึงจุดหนึ่งในชีวิตคำถามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือ เราควรพยายามต่อไปไหม หรือควรปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่ต้องรักษา และไม่ใช่ทุกการปล่อยคือความล้มเหลว สังคมสอนเราว่า พี่น้องต้องรักกัน ต้องช่วยกัน ต้องใกล้กันเสมอ แต่ไม่มีใครสอนเราว่า ถ้าความใกล้นั้นทำให้เราเจ็บซ้ำๆ เรามีสิทธิ์ถอยไหม การโตเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่แค่รับผิดชอบคนอื่น แต่ต้องรับผิดชอบสุขภาพใจของตัวเองด้วย การรักษาความสัมพันธ์ที่ทำให้เราป่วย ไม่ใช่ความดี แต่มันคือการละเลยตัวเอง บางความห่างไม่ใช่การตัด แต่เป็นการตั้งขอบเขต บางความเงียบไม่ใช่การหนี แต่เป็นการพักใจ สิ่งสำคัญคือ เราต้องแยกให้ออกว่า เราห่างเพราะหนีปัญหา หรือเราห่างเพื่อปกป้องตัวเอง สองอย่างนี้ให้ผลกับชีวิตต่างกันมาก ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ควรทำให้คุณต้องหายไปจากตัวเอง ถ้าการกลับไปคุยทำให้คุณรู้สึกเล็ก รู้สึกผิด รู้สึกด้อยค่า การถอยอาจไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการเลือกอย่างกล้าหาญ ในขณะเดียวกัน ถ้าความห่างนั้นเกิดจากความเข้าใจผิด ความเงียบ หรือความกลัว การเริ่มต้นใหม่อาจไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่ซื่อสัตย์พอ บางครั้งสิ่งที่ต้องใช้มากที่สุด ไม่ใช่ความรัก แต่คือความจริง ความจริงที่ว่าเราเจ็บ เราเหนื่อย เราอยากเข้าใจกัน แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง การเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่การอดทนเก่ง แต่คือรู้ว่าอะไรควรเก็บ และอะไรควรวาง บทที่ แปด ถ้าอยากเชื่อมความสัมพันธ์พี่น้องอีกครั้ง ควรเริ่มจากตรงไหน โดยไม่เจ็บเพิ่ม ก่อนจะเริ่มทำอะไร มีความจริงหนึ่งข้อที่ต้องยอมรับก่อนคือ เราไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นแบบใหม่ที่ไม่ทำร้ายกันได้ ความผิดพลาดของหลายคนคือ พยายามเริ่มใหม่ด้วยความคาดหวังแบบเดิม อยากให้เขาเข้าใจทันที อยากให้เขาขอโทษ อยากให้เขาเปลี่ยน แต่ความจริงคือ คนเราเปลี่ยนยาก ถ้าไม่ได้รู้สึกปลอดภัย จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด ไม่ใช่การเคลียร์ทุกเรื่อง แต่คือการลดแรงปะทะ อย่าเริ่มด้วยสิ่งที่เจ็บที่สุด เริ่มด้วยสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดก่อน เช่น ทักทายสั้นๆ แสดงความห่วงใยแบบไม่ก้าวก่าย ไม่ขุดอดีตทันที การกลับมาคุยไม่จำเป็นต้องลึก แค่ไม่ทำร้ายก็พอแล้วในช่วงแรก สิ่งสำคัญมากอีกอย่างคือ อย่าพยายามอธิบายตัวเองมากเกินไป เพราะการอธิบายมักฟังดูเหมือนการแก้ตัว โดยเฉพาะกับคนที่ยังมีแผล การฟังให้มากสำคัญกว่าการพูดให้ชนะ ถ้ามีโอกาสพูดถึงอดีต ให้พูดจากความรู้สึก ไม่ใช่จากข้อกล่าวหา แทนที่จะพูดว่า เพราะเธอฉันเลย ลองเปลี่ยนเป็น ตอนนั้นฉันรู้สึก มันไม่ได้ทำให้ใครแพ้ แต่มันทำให้บทสนทนาไม่กลายเป็นสนามรบ การขอโทษไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการยอมรับว่าความสัมพันธ์สำคัญกว่าศักดิ์ศรี อีกเรื่องที่ต้องเข้าใจคือ บางครั้งเราอาจพยายามแล้ว แต่เขายังไม่พร้อม และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลวของคุณ การยื่นมือไปแล้วเขายังไม่จับ ไม่ได้แปลว่าคุณผิด มันแปลว่าเขายังกลัวอยู่ การเชื่อมความสัมพันธ์ไม่ใช่การดึง แต่คือการเปิดพื้นที่ให้เขาเข้ามาเองเมื่อพร้อม ถ้าเขาไม่เข้ามา คุณยังสามารถยืนอยู่ในที่ที่ไม่เจ็บได้เสมอ บทที่ เก้า การให้อภัย การปล่อยวาง และการอยู่ร่วมกันโดยไม่ต้องสนิทเหมือนเดิม มีความเข้าใจผิดอย่างหนึ่ง ที่ทำให้หลายคนติดอยู่กับความเจ็บนานเกินไปคือ คิดว่าการให้อภัย แปลว่าเราต้องกลับไปใกล้ กลับไปเหมือนเดิม กลับไปเจ็บเหมือนเดิม แต่ความจริงคือ การให้อภัยไม่ใช่การเปิดประตูให้เขาเข้ามาอีกครั้ง แต่มันคือการปลดโซ่ที่ล่ามใจของเราไว้ การให้อภัยไม่จำเป็นต้องมีคำขอโทษ ไม่จำเป็นต้องมีการยอมรับผิด เพราะการให้อภัยไม่ใช่ของขวัญสำหรับเขา แต่มันคืออิสรภาพของเรา คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจเขา เพื่อจะปล่อยเขาออกจากใจ บางความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรู การอยู่ร่วมกันแบบมีระยะ เป็นทางออกที่ผู้ใหญ่หลายคนเลือก เพราะมันไม่ฝืนและไม่เจ็บเพิ่ม เราอาจไม่โทรหากันทุกวัน ไม่เล่าเรื่องลึกๆ แต่ยังทักทายกันได้ ยังเคารพกันได้ ความสัมพันธ์ที่โตขึ้น ไม่จำเป็นต้องแนบแน่น แต่มันควรปลอดภัย การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าลืม แต่แปลว่าไม่เอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบันอีก มันคือการยอมรับว่า เขาเป็นอย่างที่เขาเป็น และเราไม่ต้องแบกความคาดหวังที่ไม่เป็นจริงอีกแล้ว บางครั้ง สิ่งที่ทำให้ชีวิตเบาขึ้น ไม่ใช่การได้คืน แต่คือการยอมรับว่าเราไม่ต้องได้ทุกอย่าง สำหรับบางคน การให้อภัยอาจใช้เวลานานและไม่เป็นเส้นตรง บางวันคุณรู้สึกโอเค บางวันคุณยังเจ็บ และนั่นไม่ผิด การเยียวยาไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นกระบวนการ คุณไม่ได้อ่อนแอเพราะยังรู้สึก คุณแค่เป็นมนุษย์
บทที่ สิบ บทสรุปใหญ่ เมื่อพี่น้องกลายเป็นคนแปลกหน้า เราจะยังใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็งและอ่อนโยนได้อย่างไร ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณรู้ไว้ก่อนอย่างหนึ่งว่า การที่พี่น้องห่างกัน ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวในชีวิตครอบครัว ชีวิตจริงไม่เหมือนภาพในอุดมคติ และครอบครัวไม่ใช่พื้นที่ที่ทุกอย่างจะสมบูรณ์เสมอ บางคนเกิดมาเพื่อเป็นบทเรียนให้เราโต ไม่ใช่เพื่ออยู่กับเราตลอดชีวิต และนั่นไม่ใช่ความผิดของใคร ความรักที่แท้จริงไม่ควรทำให้คุณต้องฝืนเป็นคนที่คุณไม่ใช่ เมื่อพี่น้องกลายเป็นคนแปลกหน้า สิ่งสำคัญไม่ใช่จะทำยังไงให้กลับมาเหมือนเดิม แต่คือเราจะดูแลหัวใจตัวเองยังไง ให้ไม่แข็งกระด้างและไม่เจ็บซ้ำ คุณยังสามารถเป็นคนดี โดยไม่ต้องเสียสละจนหมดตัว คุณยังอ่อนโยน โดยไม่ต้องยอมให้ใครข้ามเส้น การตั้งขอบเขตไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่มันคือการเคารพตัวเอง ถ้าวันหนึ่งเขาอยากกลับมา คุณจะต้อนรับหรือไม่ต้อนรับ นั่นคือสิทธิ์ของคุณ และไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน คุณก็ไม่ได้ใจร้าย เพราะการเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่การอดทนเก่ง แต่คือการรู้ว่าอะไรควรพอ คุณไม่จำเป็นต้องชนะใคร คุณแค่ไม่แพ้ใจตัวเอง สุดท้ายนี้ ถ้าคุณยังรู้สึกเศร้า ยังคิดถึง ยังตั้งคำถาม นั่นแปลว่าคุณเป็นคนที่รักเป็น ไม่ใช่คนอ่อนแอ และบางที การยอมรับว่าบางความสัมพันธ์เปลี่ยนไปแล้ว อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสงบในใจที่คุณตามหามานาน พี่น้องอาจไม่เหมือนเดิม แต่คุณยังสามารถเป็นคนที่ดี และมีความสุขในแบบของตัวเองได้เสมอ